ตำยังก่อนไหมค่ะ ตำไม่ค่ะบ่
เมนูนี้เหรอตำหีเขี้ยวค่ะ
<laughs> ตำheeเคียวนะครับเนาะโอเคครับมาลองชิม เมนูใหม่ครับผมต้องมาลองครับนะครับ
ตำหีเคียวค่ะ
ครับผม นี่ครับหนึ่งร้อยบาท จัดมาเลยครับผม
อันนี้เตรียมเราไม่ต้องสับเนาะเอาเป็นตีนเลยเนาะ
เป็นตำแนวใด พริกก่อนเลยครับผมโอ้หุงฝานใหม่ เดี๋ยวก็ชิมแล้วครับผมแซ่บมากเลย ไม่ค่าน้ำมาใช่ละ
แม่ค้าน้ำไปไหนแม่ค้านอนหลับ
โอ้ นั่งหลีอยู่ผมครับผม <laughs> ยังไม่ค่าขายน้ำกันครับผม สุ่มเลย ดูลูกสาว
โอ้ยมาทายของทางไหน <laughs> พอแล้ว
อ๋อ ลูกสาวน่ารักกันครับผม นำแหม่มาแล้วที่นี้ มาครับ <laughs>
ค่ะ
อุดหนุนน้ำปั้นนะท่านนักแก้วนั่น ใส่ยังนะครับ
ใส่มะเขือเทศค่ะ
แครอทบัน
แครอทค่ะขูดแครอทใส่ให้มันมีสีสัน
อืม ครับคนต่ำครับผมแสดงว่าฝีมือสุดเลยเด้นี่ <laughs> แต่เราพี่นั่ง สุดๆแล้ววันนี้โอ้
น้ำปลาใส่เล็กน้อย
คุณนะครับกำลังลวก เครื่องใส่ หลายอย่างครับ จะได้แซ่บหลายป่ะครับนี่
เออ
เออนี่แหละ ทีเด็ด โอ้โหบึกปลาแดกวะ
ปลาแดกขอนแล้ว
เนืดๆเลย
ข้าวคั่วด้วย
นะครับของคนลวกมาเตรียมไว้ ลูกชิ้นป่ะครับ ที่เราปั้นผมเหรอ
หลายหลากหลาย
<laughs> โอ้ เป็นเครื่องครับผมเพียบเลยนะ ป่านตำเกาเหลาตัวนี้ อืมใส่สูแนวครับผม ใส่หอมเปรย์ ข้าวโพด ตีนไก่ที่เด็ดเลย
นี่ก่อน
โอ้โหเยอะเลย ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับมีกุ้งพร้อม
มีกุ้งมีปู
นี่ของแท้คนเอาครับประเทศนี้ ใส่เส้นข้าวปุ้นบ่
อ้ายสิใส่อยู่บ่
อยากได้อยู่เด้
นี่ได้ใส่ให้ก็ได้
หรือมักเส้น ธรรมดาเมนูนี่บ่มีเส้นนะครับผมแต่ว่า
แม่นค่ะ
อยากลองเส้นนำ แล้วครับ สองสีเอาสองสี อืม น่ากินมาก เติมอีก ตีนลงไปประเภทนี้ โอ้เด็ดเลย มันจะแตกต่างกับตำทั่วไปแบบว่ามีของแบบหลากหลายขึ้นนะครับผม
โอเคค่ะ
เสร็จเรียบร้อย ใส่เหล้าน้ำใดอยู่บ่ครับ <laughs> แม่ค้าไปนั่งกินน้ำใดอยู่บ่
ส่วน
<laughs> หยอกหยอกหยอก โอ้โห
อะไรนั่งใส่
ตัวเก่าละ สุดยอดเลยครับผม อ่าครับผมเสร็จเรียบร้อยตามยังก็
ตำยังก่อเย่ตาย
<laughs> ค่าค่าน้ำครับผม
เย่ตาย ตำยังก่อ
โอ้
เดี๋ยวตำ heeเคียว
มาชิมครับต้องมาลอง ผมไม่กินได้หลายคนผมว่าตีนไก่เพียบเลย พิเศษใส่เส้นให้ด้วยนี่สุดยอดเลยครับ เว้นมาขาซิมเลยมาซิมเองอะไรครับผม อืม แซ่บมากเลย เป็นสะใจถึกใจเลย ต้องสดน้ำครับผม นี่มือกรอบผมตัวนี้ หมึกสดก็มี อะไรเบิ่งครับ หมึกสดหมูยอ อืม พอดีเลย รสกลางๆจัดแต่ความเผ็ดเลยผม แต่ผมมักแบบให้แบบน้ำปลาแดกดำๆเนี่ยผมว่าสะใจกว่านี้หน่อย จริง ประมาณคือตำตีนไก่ใช้น้ำด้วยกัน มันผักกรอบๆครับ กระหล่ำ แซ่บเลยครับ นั่งกินน้ำยังสุดยอดกว่านี้คนคุย พูดเรื่อง กุ้งครับผม
มันยัง มันเอาไป
แซ่บครับผมทาน ถ้าใส่เสียงลงไปมันเข้มข้นมากเลยผมว่า คือแบบ เสียงนี้เผ็ดมาก
หาแม่เล่นลง เอาเล่นเอาเล่นเอาเล่น
มีแบบ หลุมควันพร้อม เขาเป็นอย่างเนาะ กัน
อืมใจกรอบเลย
อะไรกว่าวะ
<laughs> เออเหมือนกัน
แซ่บครับแซ่บดีกว่าหมูยอ สะใจดี แซ่บมากครับรสชาติ จังเขินบานพึ่ง เห็นไก่เพิ่นตุนไว้ก็ดีเหนียวเหนียวมา อาหารเปื่อยกว่าอยู่ประมาณไม่กินง่าย
เนื้อออก
ลูกสาวคือยังอ่ะ
ฮะ
นี่จะ
มีน้ำหวาน
น้ำหวาน
บอกว่าพอ น้ำหวาน
<laughs>
อย่าเอาเอาไป มาดูมาดูมาดูเลย
โคกใหญ่เบิดบ่ครับผมครับผม รสชาตินี่พอดีว่ากลมกล่อมพอดีอยู่จะทำแบบสายนัวเลยนี่ต้องน้ำปลาแดกให้หลายกว่านี้น้อยหวานๆเปรี้ยวๆคือเด็ด
เอามาดู
แต่รสนี่รส มาตรฐานอยู่ จับจับ จริงแกเพิ่งสดดี อากาศ ที่ไปต้มค้างไว้จริงๆนะครับต้มระเบิดนะ มันแตกต่างครับพวก มันไม่กระดูกอีกแบบนึงนะครับผมเขาเล็บมือ อันแบบนี้แซ่บกว่าก็กินยาก ปลาแดกคนแซ่บไปเลย ลืมผักเลย นี่ครับตำheeเคียวให้ชิมหน่อย แซ่บติดปากครับผมให้บดแซ่บกินบริเบิดตัวนี้ครับผม ก็โอเค นี่ใส่กรอกแบบลุงควันแบบนี้ได้ร้านนี้เลยครับผม เผ็ดใจใจ รับประกันด้วยจากพริกครับผม เยอะ การบรรยากาศแซ่บ เด็ดครับประเทศนี้ แซ่บมากเลยเหรอ ไปกินเครื่องแล้วเนียนเนาะ แซ่บมาก
ก่อนก่อน
ครบเลยครับผมอยู่นี่ใครอยากได้เสื้อโซ่ได้ตัวอื่นอีกนะ
มันสิ่งนี้มาใหม่อีกอยู่สร้างมาใหม่อยู่
เฮ็ดเองบ่มีบอกเอง
บอก อินบ็อกแต่แท็กเจ็ด
อืม
อันนั้นหาเขา
ครับผม
เอฟมาเอฟมา
อ๋อมีแต่เสื้อตัวใส่พอดีใส่เลย
ตัวนี้ตัวนี้จะแพงกว่าหมู่
แต่เป็นตาฮ้อนเป็นฤดูนี่แหม
อ้าวบ่ฮ้อนเนี่ยก็ใส่อยู่เด้ออ้าย
บ่ น่าใส่อยู่เนาะ
มันก็บ่ได้หนาเด้อล่ะจับ
อืมอ่อนดีอยู่ครับผม
แม่นมันบ่แม่นผ้าแบบว่าอันนั้น
ผ้าดีอยู่
แม่นบ่แม่นว่าผ้าแบบว่าร้อนนะ
โอเคครับตัวจักบาทแล้วเนี่ย
อับปังร้อยเจ็ดเก้า
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผม
แม่น สายวินเทจ
อืม
<laughs> ไปชอบวินเทจ
โอเคครับผมเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน ไอ้วิ่งมาเลยเว้ยลิ้นยังไม่หุบเข้าปากเลยเว้ยหุบแล้วผมบอกเออ ถึงบ้านเตี๋ยวแล้วปะ ไปเมียวกันปะโอ้ย